มาวันนี้เรามาพูดถึงประเด็นของ UNITED กันหน่อยนะครับว่าเรามีการซื้อขายนักเตะอะไรยังไงเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมแล้วก็พูดถึงเกมของพรุ่งนี้กันนิดนึงแล้วกันนะฮะว่าเราจะไปเยือนกับฟูลแลมเราจะมีการจัดทัพยังไงไปเจอเขาบ้างนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นนัดล้างตาของนัดที่แล้วแล้วกันนะฮะว่านัดที่แล้วเราเปิดบ้านเนาะเราพ่ายแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป 1-0 นะฮะแต่ฟอร์มดีมากๆแต่เมื่อเราออกไปเยือนกับฟูลแลมรูปเกมเราจะเป็นยังไงเราไปชมกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะฮะข่าวใหญ่ของเราที่เราได้รับรู้กันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะช่วงค่ำๆนะครับผมด้านของโกนั่นเองนะฮะจริงๆแล้วซัมเมอร์นี้แมนยูไม่ได้มีแผนจะซื้อโกใหม่เลยนะครับผมเว้นแต่ว่าถ้าหากว่าเราสามารถขายโอนาน่าออกไปได้แมนยูจะทำการเดินดิวซื้อโกใหม่นะฮะแต่ว่าเมื่อเราขายโอนาน่าไม่ออกแมนยูก็เลยตัดแผนการซื้อโกออกไปเลยนะครับผมแต่ล่าสุดนะฮะเมื่อเกมที่เราเจออาร์เซนอลผมว่าบอร์ดผู้บริหารต่างๆแล้วก็รวมถึงแฟนบอลทั่วโลกนะฮะเห็นถึงจุดอ่อนตรงนี้แล้วซึ่งจริงๆแล้วจุดอ่อนตรงนี้มีมา3ปีแล้วนะฮะตั้งแต่อังเดโอนาน่าเข้ามานะครับผมคือความชัวร์ของเขามันไม่สามารถพึ่งพาได้อีกแล้วนะฮะบอร์ดบริหารเลยเดินดิวเต็มที่นะฮะไปที่ทีมชาติเบลเยียมนะครับผมนั่นคือเซนเนอร์ลัมเมนนั่นเองนะครับผมนี่เป็นโกดาวรุ่งนะฮะอายุเพียง 23 ปีแต่ฟอร์มจัดจ้านมากๆเลยนะครับผมโดยตอนนี้นะฮะแมนยูกับลัมเมนเนี่ยบรรลุข้อตกลงกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะคือตกลงกับนักเตะเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะนักเตะพร้อมเดินทางมายูไนเต็ดแล้วนะครับผมแต่ว่าเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือการคุยกับสโมสรนั่นเองคือสโมสร2สโมสรคุยข้อตกลงกันถ้าโอเค say yes กันก็จบดีลนี้นะฮะเราจะได้โกใหม่ขึ้นมาทันทีนะครับผมโดยตอนนี้นะฮะค่าตัวอยู่ที่ประมาณ17ล้านปอนด์นะฮะซึ่งท่านเพื่อนไปดูไฮไลท์ของโกคนนี้เซนเนอร์ลัมเมนนะฮะลองไป search ในแอปต่างๆดูได้เลยนะฮะฝีมือเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะเรียกได้ว่าเกินอายุไปไกลนะครับผมมีความเก๋ามีความดุดันออกบอลดีเซฟบอลได้นะฮะเรียกได้ว่าครบครันกว่าโอนาน่าของเราที่มีอยู่ในตอนนี้เยอะมากๆนะครับซึ่งตอนนี้ประเด็นมันกลายเป็นว่าตอนนี้แมนยูเรามีผู้รักษาประตูสมมุติถ้าเกิดเราได้ลัมเมนมาเนี่ยเราจะมีผู้รักษาประตูทั้งหมด4ตัวนะฮะโอนาน่าบายินดีแล้วก็ฮีตันนะครับที่เป็นผู้รักษาประตูหลักนะฮะซึ่งตอนนี้บอร์ดบริหารน่าจะมองถึงประเด็นนี้เป็นหลักถึงทำการติดต่อลัมเมนไปนะฮะคือช่วงต้นปีนะฮะจะมีบอลแอฟริกาคัพนะครับซึ่งตรงนี้มันจะมีการดึงตัวอังเดโอนาน่าออกไปเกือบ2เดือนนะครับผมซึ่งตรงช่วงนั้นอ่ะมันจะเป็นจุดโหว่ของโกของเรานะฮะมันจะเหลือแค่บายินดีแล้วก็ฮีตันดังนั้นแมนยูจึงเห็นตรงนี้แหละผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆการที่เราจะต้องหาโกมาอีกหนึ่งคนเพื่อเป็นตัวสำรองอีกหนึ่งตัวนะครับผมแต่ว่าในตัวสำรองที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะมาเป็นมือ3หรือมือ2นะผมมองว่าแมนยูจะเอาเรเมนขึ้นไปเป็นมือ1แทนโอนาน่า และดันทุกๆอย่างลงไปนะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่บอร์ดบริหารกำลังเร่งทำอยู่อาจจะไม่ใช่การปล่อยโอนาน่าแต่จะเป็นการเร่งดิวการปล่อยบายินดีแทนก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะว่ามันก็จะเป็นการล้นเกินไปนะฮะที่จะมีผู้รักษาประตูถึง4คนในทีมนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาดูกันแล้วล่ะว่าบอร์ดบริหารจะเดินเกมนี้ยังไงนะครับส่วนประเด็นของทางด้านของลาสมุสฮอยลุนนะครับผมอันนี้เราเห็นความเป็นมืออาชีพของเขาและความรักในสโมสรของยูไนเต็ดมากๆนะครับผมถึงขนาดว่าไม่อยากให้มันมีอะไรพัวพันไม่อยากจะรบกวนเงินของแมนยูอีกแล้วนะฮะประมาณว่าถ้ามีทีมมาสนใจเขาคือตอนนี้ก็เป็นโมนาโกนะฮะถ้าโมนาโกสนใจเขาจริงเนี่ยต้องวางรากฐานของเขาในการซื้อขาดไปเลยและมีแผนในการทำทีมกับเขาจริงๆไม่ใช่ให้เขาเป็นแค่ตัวสำรองนะครับเขาพร้อมจะ say yes และออกไปทันทีนะครับผมฮอยลุนก็ยังอยากอยู่ในยูไนเต็ดต่อไปนะครับแต่เมื่อหนทางมันถึงทางตันแบบนี้แล้วเขาก็พร้อมจะถอยออกไปเพื่อให้สโมสรแมนยูเนี่ยก้าวต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งโหตรงนี้ผมบอกว่าเขาจะเป็นคนที่ออกสมมติเขาต้องออกไปจริงๆเนี่ยแฟนบอลทั่วโลกของยูไนเต็ดเนี่ยจะยกย่องเขาว่าเป็นมืออาชีพมากๆนะฮะแล้วเขาเป็นหนึ่งคนที่พวกเราก็ยังรักเขาอยู่นะฮะออกไปแบบดีๆแบบนี้ยังไงก็ดีกว่าออกไปแบบไม่ดีเหมือน หลายๆคนที่กำลังจะออกไปตอนนี้นะฮะไม่ต้องพูดถึงแล้วกันเนาะตระกูลโชโชนะครับผมก็เป็นอะไรที่ทำให้พวกเราเจ็บปวดรวดร้าวกันมากๆเลยนะฮะเพราะว่าครั้งหนึ่งเคยชอบพวกเขาและวันหนึ่งเขาเหมือนหักหลังทีมเรานะพูดจาอะไรบางอย่างก็ทำให้พวกเราฟังแล้วไม่ค่อยสบายหูเท่าไหร่นะฮะก็ขอให้เขาจบออกไปแล้วกันนะฮะแก๊งบินบินทั้งหลายแหล่นะครับผมก็เมื่อวานเป็นไงบ้างฮะเชลซีโอ้โหชนะ5-1นะฮะชนะแอสตันวิลล่าไปคือถล่มรุนแรงมากๆเลยนะฮะเชลซีน่ากลัวจริงๆนะฮะในฤดูกาลนี้นะฮะทีนี้เรามาอัปเดตตารางของพรีเมียร์ลีกในช่วงสัปดาห์นี้กันหน่อยนะฮะเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะเริ่มเตะกันไปแล้วนะฮะยาวไปจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับผมมาดูกันว่ามีคู่ไหนบ้างนะครับก็มาเริ่มต้นที่เวสต์แฮมกับเชลซีเมื่อคืนตอนตี 2นะฮะก็เชลซีชนะไป5-1นะครับและคู่เย็นวันนี้นะฮะคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะเจอกับสเปอร์นะฮะตอน 6:30 นนะฮะบอร์นมัธเจอวูฟแฮมตันตอน 3 ทุ่มนะครับเบรนท์ฟอร์ดเจอแอสตันวิลล่านะฮะตอน 3 ทุ่มนะครับเบิร์นสลีย์เจอกับซันเดอร์แลนด์นะฮะตอน 3 ทุ่มเหมือนกันนะครับผมคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้คืออาร์เซนอลนะฮะเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับตอน 5 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมทีนี้โปรแกรมของวันอาทิตย์นะฮะมีอยู่ 3 คู่นะฮะคู่แรกจะเป็นคริสตัลพาเลซเจอกับฟอเรสต์นะฮะตอน 2 ทุ่มเอเวอร์ตันเจอไบรตันตอน 2 ทุ่มนะฮะและคู่ที่พวกเรารอคอยนะฮะคู่ล้างตานั่นเองคือการที่แมนยูเราจะไปเยือนฟูลแลมนะฮะตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมและข้ามไปคืนวันจันทร์เช้าวันอังคารนะครับก็คือบิ๊กแมตช์นะฮะนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการเยือนของลิเวอร์พูลตอนตี 2นะฮะแมตช์นี้น่าดูมากนะฮะเก่าทั้งคู่ดูซิว่าเจอกันจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็อัปเดตประมาณนี้นะครับผมก็ค่ำคืนนี้นะฮะดูบอลกันยาวๆตั้งแต่ 6:30 นยาวไปจนถึงเกือบตี 1นะครับสำหรับพรุ่งนี้ฟูลแลมไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเยอะผมอยากให้คู่หน้าเป็นเชสโก้ เอมบูโมแล้วก็คุนย่าเลยนะฮะแล้วก็ส่วนคู่ต่ำลงมาขอเป็นบูโน่ไมนูขอเป็นคู่นี้นะครับผมวิงแบ็กซ้ายขอเป็นดอกูนะฮะฝั่งขวาขอเป็นอามัดเดียโรนะครับผมแล้วก็แบ็กหลังของเราขอเป็นเดลิกโยโรแล้วก็เฮเว่นนะฮะโกขอเป็นบาเยนดีก่อนละกันนะครับผมเพื่อดูฟอร์มของเขาอีกสักหนึ่งนัดนะครับแต่มีความเป็นไปได้นะฮะว่าถ้าโอนาน่ามีความฟิตพอโอนาน่าก็จะได้ลงเฝ้าเสาคืนวันพรุ่งนี้นะครับผมยังไงก็มาดูกันว่าพรุ่งนี้อบูริมจะแก้เกมยังไงแล้วจะไปถล่มฟูลแลมได้หรือเปล่านะฮะหรือจะไปโดนเขาถล่มก็ต้องไปติดตามกันในคืนวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะฮะติดตาม Vizachannel เหมือนเดิมนะฮะพรุ่งนี้ไลฟ์สดคุยกันเหมือนเดิมนะฮะในแอปดำนะครับผมยังไงก็พบกันในค่ำคืนพรุ่งนี้นะฮะส่วนระหว่างนี้จนถึงค่ำคืนวันพรุ่งนี้มาดูกันว่าแมนยูจะสามารถปิดดิวโกคนนี้ได้หรือเปล่าแล้วกันนะฮะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ